เกาเหลาร้อนๆจ้า น้ำพริกเราด้วย ต้มไข่ด้วยจ้า ทอดเนื้อด้วย แซ่บๆเลยจ้า กับข้าวของเรา มีเกาเหลาซดน้ำร้อนๆรองท้องเลยจ้า แซ่บๆเลยจ้า มีลูกชิ้นด้วยจ้า เกาเหลาหมู แซ่บ ซดน้ำร้อนๆ กินกับต้มไข่ ต้มไข่สองฟอง มีน้ำพริกด้วย แซ่บๆจ้า เกาเหลาหมูลูกชิ้น เกาเหลากินน้ำร้อนๆ จ้า กับข้าวของเราก็จะมีน้ำพริก ไข่สองฟอง ทอดเนื้อ เกาเหลาด้วยจ้า มีเกาเหลาแถมด้วยจ้า กินง่ายๆ สไตล์หน่องพิชจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจจ้า